สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายก็อยู่ที่โชว์รูม Cotto นะคะ พาเพื่อนๆมาดูค่ะว่าที่โชว์รูมเรามีอะไรบ้าง โชว์รูมด้านในเราสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยมาที่สำนักงานที่ดอนเมืองเราก็อาจจะเคยเห็นภายในเราบ้าง แต่สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดและไม่มีโอกาสได้เข้ามาวันนี้จะพามาชมค่ะ สำหรับตัวแรกเลยนะคะ สินค้าก็จะเป็น Hercules นะคะ ตัวนี้จะยังไม่รู้จักดีเลยค่ะ ก็คิดว่าหลายๆร้านนะคะ อาจจะยังไม่มี เดี๋ยวให้พี่พงษ์ช่วยแนะนำดีกว่า
จ้า อันนี้
ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่พงษ์
โอเค ตัวนี้เป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะครับนะหลายๆร้านก็จะ อาจจะยังไม่มี แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีในบุญถาวรนะครับ สุขภัณฑ์ชิ้นเดียวกดข้าง ตัวนี้ระบบน้ำเป็น V Siren V Siren เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครติดฝาเนี่ย <laughs> ก็ V Siren นะครับV Siren นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเดิมนะครับ มันจะเป็นระบบ Siphon Vortex นะครับ แต่ว่าเรามีการปรับในเรื่องการไหลของน้ำแล้วก็ปริมาณที่ใช้น้ำครับ ตอนนี้เราจะใช้น้ำแค่ 6 ลิตร อดีตถ้าเป็น Vortex จะใช้ราวๆ 12 ลิตรนะครับ เนาะ อันนี้ก็ประหยัดขึ้นเยอะเลยครับ ดูเป็นตัวต่อไป
ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็น
ต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไงเอ่ยคล้ายๆกันเลย
Grand Rivera นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Siphon Jet ครับ Siphon Jet ของ Grand Rivera จะค่อนข้างพิเศษกว่า Siphon Jet ทั่วไปครับ ตัวนี้ระบบจะเป็น Siphon Jet ที่มีรูปล่อยน้ำค่อนข้างใหญ่ นะครับ น้ำจะออกมา ในปริมาณที่มากแล้วก็นุ่มนวลกว่า รุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่นเล็กๆครับ เพราะน้ำอาจจะบีบแล้วก็อาจจะมีแรงอาจจะมีเสียงมากกว่า แต่ตัวนี้จะเงียบกว่า จะเงียบเป็นพิเศษนะครับ
ใช้ 6 ลิตรอย่างนี้ประหยัดน้ำหรือเปล่าคะพี่พงษ์
เป็นมาตรฐานการใช้น้ำครับ ตัวนี้ไม่ใช่ได้ใช้น้ำเยอะเลย เป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานไม่เกินครับ
เพราะลูกค้าบางคนก็จะเห็นว่า
จ้ะ
4.8 ลิตร 6 ลิตร ตัวไหนคุ้มค่ากว่า
ในความคุ้มค่าครับมันจะมีความแตกต่างอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดในรุ่นที่ประหยัดน้ำครับ มันก็อาจจะใช้ปริมาณน้ำน้อยจริง แต่ ในบางกรณีครับการขับถ่ายซึ่งแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันเนาะ ปริมาณก็อาจจะมีผลบ้างในบางกรณีนะ แต่ถ้าเกิดโดยมาตรฐาน 6 ลิตรครับ ควรจะชำระล้างได้หมดจด จ้ะ ตัวต่อไปเลย
ตัวไหนที่มีร้านนอกจากบุญถาวรแล้วเป็นตัวขายดีของกลุ่มร้านโฮมโปร โกโบเฮาส์
ถ้า Home Pro Global House ด้านนี้เลยดีกว่าเนาะเป็น
อยู่ตรงนี้มีไหมคะ
Mood ดีกว่าครับ Mood น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ
นำไป
ราคาจะไม่สูงราคากลางๆ แต่ต้องกันถึง
ตอนนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาหน้าร้านราวๆ 5,000 ถึง 6,000 ครับ ขึ้นอยู่กับร้านเนาะตัวนี้จะ ขายค่อนข้างดีมากเลย
ขายดีชนกับคู่แข่งได้เป็นยังไงบ้างคะพี่เชียร์ยังไง
จ้ะ ถ้าคนกับคู่แข่งก็คงจะเป็นแบรนด์อเมริกันนะ <laughs> อันนี้เราลองศึกษาลักษณะของคุณสมบัติละกันเนาะจ้ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเนี่ยคุณสมบัติจะเป็นลักษณะประมาณนี้
ค่ะ
โอเคอ่ะน้องทราย
น้ำ 4.5 เป็นระบบน้ำอะไรคะพี่พงษ์
เป็นตัวนี้เป็น Triflex Flush ครับนะ ลักษณะของระบบน้ำจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เบื้องต้นครับอดีตเลยเราจะ คุ้นเคยกับคำว่า wash down นะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องระบบน้ำที่เป็นประหยัดน้ำระบบกระแทกธรรมดานะครับ แต่ลักษณะของ Triflex Flush รุ่นใหม่ครับ ตัวนี้เราจะมีจุดปล่อยน้ำที่ต่างจากเดิมนะครับ จะออกมา น้ำจะออกมาจากริมโถนะครับน้ำก็จะวิ่งมา
อ๋อ
ทั้งหมดจะเป็น 3 ทางนะครับ ก็คือจุดนี้แล้วจุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำจะวิ่งออกมา แล้วก็มีแรงผลักดันที่มากขึ้นครับ แล้วก็มีการคลีนหน้าโถที่ดีกว่าเดิม นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการชำระล้างเพิ่มเติมได้อีกครับ
ฝาซอฟต์ไหมคะพี่พงษ์
ฝา soft ครับตัวนี้เป็นฝากันกระแทก
อ๋อโอเค
แล้วเป็นฝาที่เป็นฝาคลิกด้วยนะครับเป็นฝาคลิก วิธีการก็คือประมาณนี้ คือกดปุ่ม แล้วก็ดึงฝาขึ้นครับ
แสดงว่าฝาตัวนี้มีขายแยก
ครับ มีขายแยกครับ สามารถเอาไป ติดตั้งกับรุ่นเก่าๆได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูขนาดด้วยเนาะ ถ้าขนาดไม่ได้ก็ไม่แนะนำนะ
เป็นตัวมูส
จ้า ตัวมูดเนาะ
ค่ะ
ตัวที่เป็นไฮไลท์ก็อยู่ในลักษณะประมาณนี้แหละครับ แล้วจริงๆมันก็จะมีอีกหลายรุ่นครับ คุณสมบัติก็จะมีแตกต่างกันบ้างนะ ก็อาจจะต้องอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ เวลาขายก็ควรจะแนะนำคุณสมบัติ แล้วก็ สอบถามลูกค้าด้วยว่าลูกค้านิยมใช้แบบไหนนะ
ค่ะบางทีลูกค้ามี
ครับผม
budget ที่แบบ เขาเหมือนเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ฉลาดใช่ไหมคะจะดูราคามาก่อนหลายๆเจ้า
ใช่ใช่ลูกค้าฉลาดจ้ะ
ลูกค้าจะถามก่อนเลยว่าตัวนี้กับตัวนี้แบรนด์คู่แข่ง
อือฮึ
เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงทั้งๆที่ราคาใกล้เคียงกัน
ใช่เขาคงจะ ก็คงจะต้องสอบถามแหละ
ของเราอาจจะราคาแพงกว่านิดหน่อย
ใช่
มีเทคนิคยังไงบ้างคะพี่พงษ์
เทคนิคเหรอครับ ตัวนี้จริงๆแล้วอะครับ ในเรื่องของแบรนด์นะครับ ก็สำคัญนะ เราควรแนะนำในเรื่อง ความมั่นใจนะ ที่เราเคยมีมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรื่อง คุณสมบัติต่างๆ ซึ่ง SE ควรรู้ในลักษณะของสินค้าของตัวเองนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยแหละครับนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ศึกษาเลยก็เสียเปรียบนะเพราะคู่แข่งทุกวันนี้ก็ จะบอกเลยว่าทุกวันนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับนะแบรนด์จิ้มไม่ใช่แล้ว ทุกวันนี้ก็คงต้อง ใช้การเชียร์ขายมากขึ้นเนาะขยันมากขึ้น เข้าหาลูกค้าเข้าถึงมากขึ้นครับนะ จ้ะแล้วก็นำเสนอให้ถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าคุยกันหืมเกิน
แล้วถ้าข้อมูลไหนที่ไม่รู้อย่างนี้ต้องถามใครดีคะพี่พงษ์
เหตุเกินเรื่องราวไป จริงๆแล้วอะครับเราจะมี call center อยู่เราก็สามารถสอบถามได้ แต่เบื้องต้นเราก็ จะมีคู่มือให้ครับในจริงๆในไลน์กลุ่มของ SE ทุกคนก็น่าจะมีอยู่ แต่ถ้าเกิดเข้าไปเปิดได้ก็ลองดูก่อนนะ
ใช่ อยากให้เข้าไปทบทวนกันก่อนนะคะหรือตัวไหนที่
ใช่หรือถ้า
ไม่รู้จริงๆ หาไม่เจอจริงๆสามารถทักมาถามได้ตลอดเลย
อ่า ได้ได้ได้จะหาข้อมูลให้ครับจะให้ทุกคนได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดครับ
ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ใครที่อยากรู้ตัวไหนเพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปอะไรออกมาอีก ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ
จ้าครับผมอ่ะวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคค่ะ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ
จ้า จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ